สวัสดีค่ะ นิวขออนุญาตตอบคำถามคุณพี่ท่านนี้นะคะ ถึงข่าวที่นิวนำเสนอไปเมื่อวานนี้เกี่ยวกับหญิงไทยวัย ยี่สิบ ปีที่ถูกศาลที่ประเทศสวีเดนนะคะ ตัดสินจำคุกตลอดชีวิตรวมถึง ค่าปรับด้วยนะคะ เป็นเงินกว่า สี่แสนสี่หมื่น โครนเลยค่ะ เยอะมากๆเลยนะ ซึ่งแรงจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้นะคะ จากที่นิวอ่านข้อมูลแล้วก็รวบรวมเนาะ หลายๆสำนักข่าวเนี่ยเขาสรุปว่าเป็นการฆ่าล้างแค้นให้กับเพื่อนสนิทของเขาที่ถูกแก๊งนี้นะคะ สังหารไปเมื่อปลายปีที่แล้วเช่นกัน และสาเหตุที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ศาลมั่นใจว่าน้องคนนี้ได้ทำการฆ่าล้างแค้นเนี่ย เพราะว่าเขาได้ทำการตรวจเช็คในโทรศัพท์มือถือของน้องค่ะ ซึ่งมีข้อมูลรายละเอียดต่างๆของผู้ชายคนนี้ที่น้องได้ทำการ ยังไงอะสังหารเนาะ เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ แล้วก็ ที่มาของการฆ่าล้างล้างแค้นครั้งนี้นะคะ ก็คือชายวัย สิบเจ็ด ปีนี้นะคะ ผู้เสียชีวิตได้ทำการประกาศขายหูฟังทาง เฟซบุ๊ก เนาะ และน้องคงเนี่ยติดต่อไปว่ามีความสนใจที่จะซื้อเพื่อที่จะเป็นของขวัญให้พี่สาวเขา อันนี้คือข้อมูลจากคำรายละเอียดของทางตำรวจนะคะ และทีนี้เนี่ยเขาน้องคนนี้นะคะเป็นคนระบุสถานที่นัดเจอกับชายคนนี้ค่ะ แล้วก็ได้ทำการลงมือสังหารเนาะ ซึ่งทางตำรวจได้แกะแล้วก็ดูจากกล้องวงจรปิดทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุนะคะ ซึ่งมันมีข้อยังไงมีมีมีรายละเอียดข้อเท็จจริงชัดเจน แล้วก็มั่นใจว่าน้องเป็นผู้สังหาร รวมไปถึง เขามีการวิเคราะห์ถึงวิถีกระสุนนะคะในการยิง ซึ่งเป็นระยะใกล้แบบเผาขนนะคะ รวมไปถึงตอนที่เขาทำการไปจับกุมน้องคนนี้หลังจากหลังจากเกิดเหตุนี้นะคะ สองอาทิตย์ประมาณ สองอาทิตย์ ตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เข้าจับกุมน้องคนนี้นะคะ แต่เขาค้นนะคะ เข้าไปค้นที่ที่พักเนี่ยไม่เจอปืน แต่เขาพบรายละเอียดแล้วก็หูฟัง จากน้องผู้ชายคนนี้ที่เสียชีวิตนะคะ ก็เป็นที่มาในการสรุปและมั่นใจว่าน้องคนนี้ได้ทำการฆ่าล้างแค้นแทนเพื่อนสนิทเขาค่ะ ที่ถูกแก๊งของน้องผู้เสียชีวิตผู้ชายคนนี้นะคะ ฆ่าไปเมื่อปลายปีที่แล้วเช่นกัน ถ้าเกิดมาสรุปแบบภาษาไทยบ้านเราแบบบ้านๆเนาะ จะได้เข้าใจง่ายๆศัพท์วัยรุ่นก็คือมีแก๊งวัยรุ่นสองแก๊งนะคะ ขัดแย้งกันไม่ถูกกัน ทีนี้เนี่ยแก๊งนี้นะคะ แก๊ง A เนี่ย ไปทำการฆ่าสังหาร แก๊ง B ก็คือแก๊งที่น้องอยู่นะคะ เพื่อนสนิทของเขาเสียชีวิต พอได้จังหวะน้องเขาก็แก้แค้นกลับค่ะ ไปฆ่าหนึ่งในนั้นก็คือแก๊ง A นะคะ ก็คือน้องผู้ชายวัย สิบเจ็ด ปีนี้นะคะ ก็คือวัยรุ่นสองแก๊ง ไม่ถูกกันแล้วก็ทำการฆ่าล้างแค้นกันเองประมาณนั้นค่ะ อันนี้คือสรุปง่ายๆแบบภาษาบ้านๆภาษาไทยบ้านเราเนาะซึ่งภูมิหลังของน้องคนนี้นะคะ จากข้อมูลเนี่ยคือเขาพื้นเพเนี่ยเขาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วเขาก็ตามแม่มาอยู่ที่ประเทศสวีเดนตั้งแต่เด็ก และจากข้อมูลในหนังสือพิมพ์ตามสื่อต่างๆเขาระบุว่าน้องเขาถือสองสัญชาตินะคะ แต่ว่าเขาเป็นอ่าเป็นสัญชาติไทยแท้ไม่ได้ผสมลูกครึ่งนะคะ เป็นลูกคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพียงแต่ว่าตามคุณแม่มาอยู่ที่ประเทศสวีเดนตั้งแต่เด็ก เพราะนิวเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อคืนนี้นิวฟังเขาจะมีเทปบันทึกในการให้ปากคำน้องๆเขานิ่งมากในการให้สัมภาษณ์ภาษาเขาเก่งมาก ภาษาภาษาสวีเดนเขาดีมาก เวลาเขาพูด ตอนที่ให้ปากคำเนาะเขาน้ำเสียงเขานิ่งมากนิวได้ยินแต่เสียงในการสัมภาษณ์เนาะซึ่งเป็นอะไรที่แบบเออเนาะมันก็ เสียดายอนาคตของน้องเขามากๆเลยค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะนิวก็หวังว่า จะไปสะกิด หลายๆครอบครัวนะคะที่ไม่มีเวลาให้กับลูกนะคะที่เข้าสู่วัยช่วงวัยรุ่นเนาะหัวเรียวหัวต่อเนาะ ต้องทำให้เขารู้สึกว่าที่บ้านเป็น safe zone เนาะแล้วก็สามารถเปิดใจปรึกษาในสิ่งที่เขาอยากจะปรึกษาในหลายๆอย่างเนาะตรงนี้สำคัญมากๆพ่อแม่แล้วก็บ้านควรจะเป็นสถานที่ safe zone เนาะไม่ใช่ข้างนอกเนาะจะได้ไม่มียังไงอะ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเนาะซึ่งเป็นอะไรที่สะเทือนใจมากนิวรู้สึก เสียดายโอกาสของน้องเขาเพราะน้องเขาเพิ่งอายุ ยี่สิบเนาะแล้วก็ ดูเขาก็แบบ เป็นผู้หญิงวัยรุ่นธรรมดาทั่วไปซึ่ง มันเป็นอะไรที่แบบไม่อยากจะคิดเลยว่าเขากล้าที่จะจับปืนแล้วก็ไปยิงเนาะเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นช่วงวัยคึกคะนองเนาะด้วยความที่อาจจะไม่มีผู้ใหญ่นะคะที่ให้ความ แนะนำ ได้ขั้นพื้นฐานแบบตรงไปตรงมาแบบมีเหตุและผลเนาะน้องก็เลยต้องไปอยู่แบบ ในสังคมแบบนั้นแล้วก็ คล้อยไปกับสังคมแบบนั้นเนาะก็เป็นอะไรที่น่าน่าเห็นใจแล้วก็น่าเสียดายอนาคตของน้องค่ะคลิปนี้นิวคงจะฝากเอาไว้นะเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะมีอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะแล้วนิวก็หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะ ได้ความเข้าใจภาษาไทยจากนิวไม่มากก็น้อยนะคะนิวต้องขออภัยด้วยบางทีอาจจะพูดติดติดขัดขัดค่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ภาษาไทยค่ะจะใช้เฉพาะต่อการทำคลิปเท่านั้นทำคลิปเท่านั้นนะคะก็คือทำคลิปแค่คลิปเนี่ยเต็มที่สิบนาทีก็คือพูดแค่นั้นค่ะภาษาไทยที่เหลือก็พูดภาษาสวีเดนกับอังกฤษเนาะก็อาจจะต้อง เนี่ย อาจจะเกิดการติดขัดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะยังไงก็ต้องกราบขออภัยมาณเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายค่ะทุกๆท่าน